ราคาคุ้มค่าหลากหลายสไตล์รถกระบะมือสอง 5 คันที่มีไว้ให้ดูให้เลือกครับ ตามเข้าไปชมกันได้เลยครับ มาดูกระบะ Nissan Frontier 2.7 รถปี 2001 ครับ เกียร์ธรรมดา กระจกมือหมุน พวงมาลัย power เครื่องดี ช่วงล่างแน่นๆ ภายในดูดี แอร์เย็นฉ่ำ สียังดูดี ล้อขอบ 15 ยางดี 4 เส้น รถพร้อมใช้งาน ทะเบียนเต็ม เอกสารพร้อมโอน คำว่าทะเบียนเต็มผมเคยพูดอยู่ในคลิปหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ตอนช่วงทริคก็คือคำศัพท์ของคนขายรถ ทะเบียนเต็มก็คือทะเบียนปีภาษีปีนั้นๆ เขาลงในปีไหนก็คือปีนั้น ก็พูดถึงเหมือนว่ายังไม่ได้ขาดนะครับ ก็ลองไปตรวจสอบกันดูอีกทีนึงครับ ราคาคันนี้เจ้าของเปิดไว้ที่ 68,000 บาทครับ ขอวิเคราะห์ตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ตอนขอวิดีโอคอลก็ดูให้ละเอียดหน่อยนึงครับ แล้วค่อยตัดสินใจมาดูรถนะครับ คันนี้อยู่จังหวัดแพร่ครับ อยู่ใกล้แวะไปดูครับ สนใจต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดูกระบะ Frontier 3.0 ปี 2002 ครับ คันนี้ก็เอามาไว้ให้เปรียบเทียบกับคันเมื่อตะกี้ดูนะครับ แล้วก็เป็นทางเลือกครับเพราะอยู่คนละโซนกัน คันนี้เป็น 4 ประตูหลังคาแคริบอยเดิมๆ เครื่องดีเซล เกียร์ธรรมดา รถเครื่องเกียร์ดีสมบูรณ์ ภายในสวยสะอาด กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำ ปั๊มไฟฟ้ารถขับใช้งานปกติสมบูรณ์ช่วงล่างดี เล่มเอกสารครบภาษีปี 69 พร้อมโอน มาดูมาทดลองขับก่อนได้ ขอวิดีโอคอลดูรถได้ ราคานี้โปรโมชั่นงดต่อครับ จริงๆเจ้าของเขียนราคาไว้ที่ 88,000 บาทครับ แล้วราคา 89,000 บาทนี้คือราคาโปรโมชั่นที่งดต่อนะครับ ก็ลองพิจารณาดูครับ ขอวิดีโอคอลดูก่อนครับ เพราะว่าเจ้าของเขาให้อยู่แล้ว แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ ตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำการโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ คันนี้อยู่แถวบายพาสสระบุรีครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ Nissan Frontier ปี 2001 ครับ คันนี้ก็อยู่กันคนละโซนกับ 2 คันแรกนะครับ ก็เอามาไว้ให้เป็นทางเลือกในแต่ละโซนกันดูครับ เป็นดีเซลครับคันนี้เกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น พวงมาลัย power คัสซีสวยไม่มีผุ body ไม่ค่อยสวยนะครับ เจ้าของระบุไว้ ดูจากรูปก็นิดๆหน่อยๆครับ ผมว่านะ เพราะว่าดูจากราคาแล้วก็สมเหตุสมผลครับ ภาษีปี 69 นะครับ คันนี้ก็โอเคครับ รอปีหน้าค่อยต่อ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้คือ 45,000 บาทครับ ก็ตามที่ว่าครับ สมเหตุสมผลก็ลองไปต่อรองกันดูบ้างครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นแล้วก็ไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ รถอยู่สามพรานจังหวัดนครปฐมดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ กระบะ Isuzu D-Max SLX 3.0 Direct รถปี 2003 ครับ รถมือเดียวป้ายแดงคนแก่ใช้ เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น สี 80% มีริ้วรอยตามกาลเวลา ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ เข้าสวนเข้าไร่บรรทุกโดนฉีดยาคุ้มเจ้าของว่างั้นนะครับ ถูกกว่ารถอีแตน เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีปี 67 ครับ คันนี้ขายสดจะคิดนาน เจ้าของเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ราคาที่เปิดไว้คือ 89,000 บาทครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบเล่มให้เรียบร้อย ค่อยแวะไปดูรถตัวจริงครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ รถอยู่อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ Mitsubishi Strada 4 ประตูปี 2003 ครับ เป็นรถมือเดียวออกห้าง ก็มือเดียวเหมือนคันเมื่อตะกี้นะครับ ที่เป็น Isuzu ครับ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดี ไมล์ 202,000 ครับ ภายในสวยเบาะกำมะหยี่เดิม แอร์เย็น หลังคาแครี่บอยพร้อมเบาะนั่ง ช่วงล่างแน่น ยางดอกดี กระจกไฟฟ้าขึ้นลงทั้ง 4 บาน เซ็นทรัลล็อก แถมเคลือบขัดสี 3M ให้ครับ ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ปีภาษีไม่ได้บอกก็ลองสอบถามแล้วดูในเล่มดูนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 89,000 บาทครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันก่อนนะครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริง ไปต่อรองโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นครับ คันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ อยู่ใกล้ก็แวะไปดูเลยครับ ท่านไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ต้องการขอวิดีโอคอลก็ลองติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้นครับ ช่วงบอกทริค หลังจากที่ให้ข้อมูลที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อมาก็บ่อยครั้งแล้ว ครั้งนี้โดยความที่ผมเองก็เอารถของผู้ขายเข้ามาลง ก็คิดว่าอยากจะให้ข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ขายกันบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในหัวข้อนี้เนี่ย มันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนั่นแหละครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราสามารถเป็นทั้งในฐานะผู้ซื้อและผู้ขายได้ในชีวิตเราครับ ซึ่งถ้าเป็นผมเองในความคิด ผมคิดว่าเราเองเมื่อได้ไปสัมผัสกับใครก็ตาม นั่นคือมันเป็นเรื่องของการเริ่มเปิดการขายแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องขายสินค้าครับ ขายตัวเราเองนี่แหละครับ แต่ทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการขายรถเป็นหลักนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ การถ่ายรูป การให้ข้อมูล การพูดจาภาษา สำหรับผู้ขายแล้ว มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า first impression ครับ ความประทับใจในแรกเห็น หรือรักแรกพบ ถ้าพูดแบบหวานแหววหน่อยนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำเพื่อให้เกิดสิ่งนี้ครับ ดังนั้นไม่ว่าจะการถ่ายรูป ซึ่งผมก็เคยพูดอยู่หลายครั้งแล้วครับว่าการถ่ายรูปรถคันหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก2นาทีหรือไม่เกิน5นาทีครับ ท่านก็จะได้รูปตั้งประมาณ10กว่า20รูปแล้วครับ ทีนี้ถ้าท่านอยากจะได้รูปที่มันโอเค ท่านก็ไปเรียนรู้จากคนที่เขาถ่ายลงแล้วโอ้ดูสวยๆครับอย่าไปถ่ายครึ่งบางครึ่ง วิธีนั้นทำในความเห็นผมไม่ถูกครับ ถ่ายให้มันเต็มๆครับ เราไม่ต้องหลบครับเราไม่ต้องซ่อนครับเพราะเรากำลังขายสิ่งที่ต้องใช้ความเชื่อถือเป็นหลักครับถ่ายมุมต่างๆไปสังเกตดูครับคนที่เขาถ่ายเราไม่ต้องถ่ายซ้ำครับเราถ่ายบ่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้มุมเองแรกๆอาจจะยังไม่ดีพอทุกคนทำอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครทำครั้งแรกแล้วจะดีเลอเลิศ perfect หรอกครับ เราเพียงแต่รู้ว่า มุมนี้เราจะถ่ายอย่างนี้โอเคขอให้มันมาได้แล้วก็ชัดเจนพอสมควรมุมนี้ทีหนึ่งมุมนั้นทีหนึ่ง ไม่ใช่ขยับไปนิดหนึ่งไม่ถึงครึ่งก้าวแล้วก็ถ่ายอีกรูปหนึ่งแล้วก็เอาไปลงมันก็ซ้ำๆครับมันเป็นวิธีที่ทำให้คนอื่นเขาปวดหัวครับเวลาเขาดูรูปเรา การให้ข้อมูลไปเรียนรู้ครับไปดูเขาครับอย่าลอกเลียนแบบแต่ว่าเล่มโอน ภาษีเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะมันคือคำพูดที่เราและไม่กี่คนเข้าใจเท่านั้นสิ่งที่เราต้องทำคือสื่อสารให้ผู้ที่จะมาซื้อของเราเนี่ยเข้าใจได้อย่างชัดเจนไม่ต้องไปตีความครับเราสามารถเรียนรู้ได้ว่าเวลาเขียนเนี่ยมันเขียนเป็นยังไงบ้างแพทเทิร์น เราไม่ต้องเขียนซ้ำครับเขียนซ้ำแต่คำเดิมๆก็ไม่ถูกวิธีคนอ่านมันก็จะ งงงวยพิศวงมันก็จะเกิดอาการต่อต้านที่ไม่ดีกับข้อมูลนั้นครับเรียงลำดับข้อมูลให้ถูกต้องเรียงจากสำคัญมากไปหาน้อยหรือน้อยไปหามากอะไรก็ตามก็ลองไปจัดกันดูครับ First impression คือสิ่งที่จะดึงดูดผู้ซื้อมาหาเราครับถัดมาเป็นหัวข้อที่สำคัญของการขายเลยครับไม่ว่าเราจะขายอะไรก็แล้วแต่ขายตัวเองขายสินค้าทุกอย่างต้องมาจากสิ่งนี้ครับ ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาแล้วก็ซื่อสัตย์ครับ ความซื่อสัตย์และสิ่งที่ว่าตรงไปตรงมาความจริงใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องดีๆนะครับ มันจะทำให้เราเกิดอะไรครับเกิดสิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า brand loyalty ก็คือความภักดีต่อสินค้าความภักดีต่อเราครับ เมื่อไหร่ที่ท่านสามารถทำได้ระดับนี้แล้วท่านรู้ไหมว่าท่านจะมีเซลล์ที่ไม่ต้องจ้างแม้แต่คนเดียวนับร้อยนับพันคนไปขายของแทนท่านได้ครับการที่สามารถทำให้คนอื่นเขาภักดีต่อเราได้ต่อสินค้าเราได้เนี่ยก็จะแนะนำปากต่อปากท่านมีเพื่อนกี่คนท่านมีญาติกี่คน มีพี่น้องกี่คนนั่นนะครับ มันกระจายกันเป็นระบบ network ไอ้ระบบ network เครือข่ายบ้าๆบอๆที่มาหากินเอาเงินคนนั่นน่ะ ก็ใช้หลักการนี้ครับ พูดปากต่อปากไปเรื่อย ส่งต่อปากต่อปากไปด้วยเรื่อย เป็นร้อยจากร้อยเป็นพัน มันเป็นทวีคูณนะครับ แล้วมันก็จะลากสิ่งเหล่านั้นเข้ามาหาเรา เห็นไหมครับ เราจ้างเขาไหมครับ ไม่ได้จ้างแม้แต่บาทเดียวครับ แต่เรามีเซลล์ขายให้เรา โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยเลยก็ได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นในสองส่วนนี้หลักๆในการทำการขายครับ เชื่อไม่เชื่อลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและกดกระดิ่งตามรูปนี้ครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ก็สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกเพื่อส่งกำลังใจให้กับช่องได้ครับ